إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ขอความรักความเมตตาความจำเริญความกรุณาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณีต่อบ่าวของพระองค์ประสบแก่ทุกผู้ชมที่รักของอัลลอฮฺครับบรรดาผู้ที่ศรัทธามั่นบ่าวของอัลลอฮฺที่รักของพระองค์และบรรดาผู้ที่เขานั้นปฏิบัติดีตามแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอพระองค์ได้ทรงให้ความจำเริญความเมตตานะครับพี่น้องที่รักของเราครับเช้าเช้าวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับตื่นขึ้นมาเช้าวันนี้สดใสนะครับอัลลอฮ์ให้เราได้มีโอกาสมีลมหายใจนะครับวันนี้ชื่อของเรานะครับเราคงพูดกันย้ำเตือนกันบ่อยๆอยู่เช่นกันนั่นก็คือ เรายังไม่ได้ถูกกล่าวกับคำว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนนะครับแท้จริงแล้วเราเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์และยังพระองค์ที่เราจะกลับไป พี่น้องที่รักของเราครับวันนี้ลมหายใจของเรายังมีอยู่นะครับอัลลอฮ์ยังทรงประวิงเวลาให้กับเราครับวันนี้สายตาของเรายังมองเห็นนะครับตาของเรายังกระพริบอยู่นั่นคือความเมตตาที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้ พี่น้องที่รักของเราครับเช้าเช้าแบบนี้แหละนะครับที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้บ่าวของพระองค์นั้นได้บ่าวของพระองค์นั้นได้ เปิดกุญแจไขกุญแจไปสู่คลังคอซานะของอัลลอฮ์นั่นก็คือคลังมหาคลัง มหาสมบัติอย่างมากมายที่อัลลอฮ์จะทรงเตรียมไว้ให้ วันนี้เราพากันช่วยกันนะครับเรามีกุญแจ ที่จะไขไปสู่คลังของพระองค์ตื่นเช้าขึ้นมานั่นก็คือการที่เรานั้น อ่านดุอา นะครับอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอะฮยานาบะดะมาอะมาตะนาวะอิลัยฮินุชูรครับมวลการสรรเสริญนั้นมอบแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ พระองค์ผู้ทรงทำให้เราได้ฟื้นนะครับหรือทำให้เราได้มีชีวิตอะฮยานาบะดามาหลังจากที่เราได้ตายไปนะครับนั่นก็คือช่วงของการหลับของเราช่วงหนึ่งช่วงใดของเราก็ตามนะครับวะอิลัยฮินุชูรและยังพระองค์ที่เราจะกลับไป วันนี้ต้องขอบคุณอัลลอฮ์นะครับพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับ หัวใจ ของคนเราเนี่ยนะครับความโศกเศร้าเสียใจที่จะเกิดขึ้นก็มักจะมาจากหัวใจที่ครุ่นคิดนะครับมีความทุกข์มีความกังวลนะครับนำพาไปสู่ สมองนำพาไปสู่ห้วงแห่งความรู้สึกลิ้นปากแล้วก็พูดไปบางครั้งจนกระทั่งเกิดความท้อระทม หัวใจเปรียบเสมือนกับอะไรเปรียบเสมือนกับขนนกนะครับหรือเปรียบเสมือนกับปุยนุ่นนะครับเปรียบเสมือนกับขนนกที่มันเบามากๆเลย นะครับแล้วมันเวลาที่มันถูก ลมพัดไปเนี่ยนะครับมันก็จะล่องลอยไปไร้ทิศทางหัวใจของเราก็เหมือนกันครับเปรียบเสมือนกับ เหมือนกับขนนกนั่นแหละถ้าหากว่าเราไม่รู้จักวิธีที่จะควบคุมหัวใจของเราบางครั้งเรามีความทุกข์นะครับจนกระทั่งหัวใจ อาจจะมีความรู้สึก คล้อยตามไปสู่สิ่งอื่นนะครับใคร่คุณคิดใคร่ควรต่างๆนานาแต่เมื่อใดก็ตามที่หัวใจของเราเป็นหัวใจที่มอบหมายต่ออัลลอฮ์ พยายามสุดนะครับถ้าหากว่ายากลำบากก็พยายามนะครับแล้วก็มอบหมายต่ออัลลอฮ์แล้วก็มุ่งหวังพยายามทำในสิ่งนั้นแต่เมื่อใดก็ตามที่เราได้รับความทุกข์โศกเมื่อใดก็ตามที่เราได้รับความ ได้รับความกรุณาปราณีจากอัลลอฮ์นะครับมีทรัพย์สินมีเงินทองมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายก็อย่าลืมที่ ต้องไม่ลืมที่จะขอบคุณอัลลอฮ์ให้มากเพราะความทุกข์ความสุขความร่ำรวยความยากดีมีจนนั้นล้วนแล้วแต่เป็นการทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับวงเล็บไว้เลยนะครับที่ท่านนบีบอกว่าฉันชอบที่จะอยู่กับคนจนๆคนจนๆที่มีอัลลอฮ์คนจนที่ไม่ท้อไม่ระทม ฉันอยากจะอยู่กับคนที่ยากลำบาก เพราะคนเหล่านี้ท่านนบีบอกกับเรานะครับว่าเป็นไกด์เป็นแนวทางว่า จะไม่ต้องถูกสอบสวนมาก นะครับในวันกิยามะห์เนี่ยจะไม่ต้องถูกสอบสวนมากเลย นะครับแต่คนที่มีความร่ำรวยเขาจะต้องถูกสอบสวนก่อนในทรัพย์สินของเขาเงินทองของเขา มีซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนึงครับท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟนะครับซอฮาบะห์ของท่านนบี เราคงได้ยินชื่อของท่านเป็นหนึ่งจากสิบท่านที่อัลลอฮ์ได้ทรง รับรองสวงสวรรค์ได้รับความพอพระทัยจากอัลลอฮ์ตั้งแต่ท่าน ที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ นะครับ ครั้งหนึ่งท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟนะครับอย่างที่เราทราบนะครับอับดุลเราะห์มานบินเอาฟเป็นพ่อค้า นะครับเป็นพ่อค้าที่ประสบความสำเร็จนะครับเป็นพ่อค้าที่ไม่ลืมอัลลอฮ์เลยนะครับเป็นพ่อค้าที่ แทบมีอยู่ครั้งเดียวน่าจะเป็นดังนั้นที่ท่านนั้นพลาดกันละหมาดกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตักบีรแรกนะครับท่านก็พะวงไม่ใช่พะวงไปอยู่ตรวจสอบ กองคาราวานของท่านเมื่อกองคาราวานเข้ามายังเมืองมะดีนะห์ นะครับก็พอ ท่านท่านบิลาลอิบเราะห์บะนะครับซัยยิดุลซัยยิด ซัยยิดุลมุอัซซินีนนะครับหัวหน้าของผู้ที่ทำการอาซานนะครับ เป็นคนแรกนะครับท่านบิลาลเนี่ย ก็ปรากฏว่าจะอาบน้ำละหมาดนบีก็ตั้งซอฟแล้วตั้งแถวแล้วอัลลอฮฺอักบัรแล้วท่านเสียใจมาก ก็มอบหลังจากนั้นก็บอกกับท่านนบีว่าผมพลาดวันนี้ผมพลาดละหมาดตักบีรแรกกับท่านนบี เสียใจเหลือเกินดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะทำก็คือ บริจาคทรัพย์สินทั้งหมดกำไรทั้งหมดกองคาราวานทั้งหมดวันนี้ให้ในหนทางของอัลลอฮ์ นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกกับท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาในเชิงชมว่าอับดุลเราะห์มานบินเอาเนี่ยเขาจะคลานเข้าสวรรค์ โดยประมาณนั้นนะครับโดยประมาณนั้นครั้งหนึ่งท่านหญิงอิชาก็เคยบอกแบบนี้ทำให้ท่าน อับดุลเราะห์มานบินเอาเนี่ยนะครับ ได้หวนรำลึกนึกถึงคำพูดของท่านนบีนะครับมีซอฮาบะห์ของท่านนบีไปบอกว่าเนี่ยนะท่านหญิงอิชานะบอกกับท่านนะว่าท่านเนี่ย จะคลานเข้าสวรรค์นะครับ ท่านรีบไปหาท่านหญิงอิชาอุมมุลมุมินีนนะครับบอกว่า อ๋อขอบคุณท่านหญิงอิชาเหลือเกินที่ทำให้ฉันรำลึกนึกถึงคำพูดของท่านนบี อย่ากระนั้นเลยฉันขอบริจาคทั้งหมดเนี่ยในหนทางของอัลลอฮ์และท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาก็เป็นหนึ่งจากซอฮาบะห์ที่ ขาของท่านข้างหนึ่งพิการนะครับ ในช่วงของสงครามอูฮุดนะครับบาดแผลที่ฉกรรจ์ที่สุดนั่นก็คือที่ต้นขาของท่านท่านจึงนับแต่สงครามอูฮุดนั้นมาท่านจึงกลายเป็นผู้ที่ ขาพิการนะครับเป็นซอฮาบะห์ที่ขาพิการนะครับนั่นคือถ้าหากว่าเป็นคนรวยถ้าหากว่าเป็นคนที่มีเป็นนักธุรกิจเป็นคนที่มีกิจการนะครับก็ให้เป็นตัวอย่างอย่างท่านอับดุลเราะห์มานบินเอานะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นคนที่ยากจนขัดสนอินชาอัลลอฮ์ลาตัฮซันอินนัลลอฮ์มาอานาอย่าโศกเศร้าอย่าระทมไม่ท้อถอยกับชีวิตเพราะชีวิตของผู้ที่ศรัทธาเนี่ยพี่น้องครับมันเป็นชีวิตที่ อันจะบุญมันแปลกมากๆแปลกในสิ่งที่ดีนะครับว่า มีความแตกต่างกับสังคม นะครับนั่นก็คือถ้าหากว่าเขา ได้รับความ ความขัดสนความยากจน เขาจะไม่ลืมที่จะวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์และก็พยายาม หากว่าเขาเป็นคนที่ร่ำรวย ครับคนที่มีทรัพย์สินเงินทองเขาก็จะเป็นคนที่ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละครับ เอ่อ เมื่อต้นรายการพูดถึงเรื่องของความทุกข์ใจ นะครับแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับเป็นแบบอย่างที่ทุกกระเบียดนิ้วของท่านนบีทุกขณะย่างก้าวของท่านนบีเช้าจดสายบ่ายจดเย็นของท่านนบีนะครับนั่นคือตัวอย่างให้กับเราเวลาที่เรามีความทุกข์ยากเราหาคู่มือบางทีหาคู่มือหนังสือเล่มนั้นเล่มนั้นจะทำอย่างไรที่จะให้หัวใจสงบทำอย่างไรที่จะ ได้ได้ได้มีได้ได้ทำให้หัวใจนั้นมีความสุขหรือมีต้นทุน ดีๆพี่น้องครับมีดูอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยน่าสนใจนะครับอ่านสั้นๆเลย พี่น้องมีความทุกข์ไหม พี่น้องมีความโศกเศร้าไหมครับในแต่ละวันครับเชื่อว่าทุกคนก็ต้องมีแหละครับช่วงหนึ่งช่วงใดก็ตามแต่ถ้าหากว่า มีความทุกข์ใจในเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ตาม ดูอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งถือว่าเรื่องหนึ่งในนั้นก็เป็นหนึ่งจากประโยคของอัลกุรอานด้วยนั่นก็คือ ลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานะกะอินนีกุนตุมินัซซอลิมีน ลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานะกะอินนีกุนตุมินัซซอลิมีนนะครับ ความหมายตรงนี้นะครับอยู่ในซูเราะห์อัลอัมบิยะห์ในอายะห์ที่แปดสิบเจ็ดนะครับมาดูความหมายนะครับพี่น้องครับความหมายนั่นก็คือไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น มหาบริสุทธิ์แด่พระองค์ซุบฮานะกะแท้จริงข้าพระองค์เป็นผู้หนึ่งในหมู่ผู้อธรรมทั้งหลายนี่คือความรู้สึก ที่มอบหมายต่ออัลลอฮฺ ผู้ที่ถ่อมตนผู้ที่ยอมตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อใดก็ตามที่เราอ่านดุอานี้อินชาอัลลอฮฺ เท่ากับการอ่านอัลกุรอานนะครับหนึ่ง หนึ่งวรรคด้วยนะครับเพราะเป็นหนึ่งจากอัลกุรอานด้วยนะครับเป็นการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับอายะนี้นะครับมีจริงๆอุลามะเขากล่าวถึงนั่นก็คือ อายะตุลกะรีมะห์ นะครับอายะตุลกะรีมะห์ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับในถ้อยประโยคของ อัลกุรอานในอายะนี้นะครับ เอ่อเป็นที่รู้จักนะครับเป็นแล้วก็เป็นดุอาของท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลามที่เคยอ่านในยามที่ท่านตกอยู่ในความมืดมิดภายในท้องของปลาที่กลืนตัวของท่านไปนั่นคือการทดสอบที่อัลเลาะห์ทรงทดสอบพูดถึงนบียูนุสนิดหนึ่งนะครับมีอุมมะห์หรือประชาชาติเราเรียกว่าอุมมะห์ก็คือประชาชาติก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดี๋ยวพี่น้องครับก็คือประชาชาติของท่านนบียูนุสนะครับเป็นประชาชาติเดียวนะครับที่เมื่ออัลลอฮ์ลงบาละมาแล้วอัลลอฮ์ก็ดึงบาละนั้นขึ้นไปบนฟากฟ้าลงมาแล้วนะครับจะเป็นบาละที่ท่านนบียูนุสคือรู้สึกว่าท้อมากๆนะครับที่จะเชิญชวนกลุ่มชนของท่าน ไปสู่อัลลอฮ์นะครับการตั้งภาคีด้วยการดื้อดึงทรยศไม่ฟังคำของท่านของท่านนบียูนุสด้วยนะครับหลายๆอย่างจนกระทั่งอัลลอฮ์เนี่ยได้ อนุมัติให้ท่านนบียูนุสไปบอกกับพวกเขาว่าอัลลอฮ์จะทรงลงบาละนะครับหรือการทดสอบมาให้นะพวกเขาก็ไม่เชื่อท่านนบียูนุสบอกถ้าหากว่าท่านไม่เชื่อนะจะไปแล้วแหละ ท้อนะครับส่วนหนึ่ง เสร็จแล้วก็ขึ้นเรือไปอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับขึ้นเรือไปปรากฏว่าในเรือนั้นนะครับเกิดพายุ นะครับคลื่นลมถาโถมเข้ามาก็ต้องมีการจับฉลากว่าจะโยนใครลงไปในทะเลทุกคนรู้จักท่านนบียูนุสแต่จับฉลากครั้งใดก็เป็นชื่อของท่านนบียูนุสจนกระทั่งท่านนบียูนุสบอกว่านี่เป็นการงานของอัลลอฮ์นั่นแหละฉันจะต้องลงเรือไปละนะครับ พอลงเรือไปอัลลอฮ์ทดสอบนะแต่อัลลอฮ์ก็ สอนงานให้เป็นข้อคิดนะครับว่า ลงไปในกระปาก็เข้ามากลืนท่านนบียูนุสแต่ไม่ได้ทำอันตรายท่านนบียูนุสนะจนกระทั่ง นะครับก็มืดมิดอยู่หลายวันนะครับ จนกระทั่งปลาก็ว่ายไปแล้วก็ก็ไป คายท่านนบียูนุสออกมานะครับจากท้องของเขานี่คือสิ่งที่อัลกุรอานได้กล่าวถึงนะครับนั่นแหละครับจึงเป็นที่มาที่ไปของ ลาอิลาฮะอิลลาอันตัสซุบฮานะกะอินนีกุนตุมินัซซอลิมินในซูเราะห์อัลอัมบิยะในอายะที่ แปดสิบเจ็ดฉะนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับ ท่านนบียูนุสไม่ได้มีความไม่ไม่สิ่งอื่นแต่มีความรู้สึกคือคือคนเราบางทีก็มีความท้อบ้างนะ แต่จะต้องไม่ไม่ไม่รู้สึกความท้อจะต้อง อ่าต้องต้องเรียกกำลังใจกลับคืนมาด้วยกับการเข้าหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับฉะนั้นอาจจะเกิดความทุกข์บ้างนะครับความท้อระทมบ้างก็เป็นตัวอย่างจาก เรื่องราวของท่านนบียูนุสนะครับในสุเราะห์นี้นะครับในอายะนี้อายะตุลกะรีมะเป็นคำกล่าวที่เคยอ่านที่ท่านนบียูนุสนะครับ ในอีกดูอาหนึ่งนะพี่น้องที่รักของเราครับถ้าหากว่า เอ่อเราเป็นผู้ที่อาจจะยากจนบ้างนะครับเป็นคนที่มีความยากลำบากไปนะครับอย่าลืมเลยที่จะขอดุอาต่อจะขอเป็นภาษาไทย นะครับเราคนไทยภาษาของเราคือภาษาไทย หรืออาจจะขอเป็นภาษาในในในส่วนอัสการ์นะครับหรือในบทดุอาที่ท่านนบีได้บอกกับเรามีที่มาที่ไปที่ ถูกบันทึกรับรองนะครับจากคำกล่าวของท่านนบีนะครับอย่างครบถ้วนครับ อีกดูอาหนึ่งนะครับพี่น้องที่รักขอแล้วครับร็อบบิอินนีลีมาอันซันตะอิลัยามินค็อยริลฟะกีรุนนะครับข้าแด่พระเจ้าของข้าพระองค์อันนี้ก็อยู่ในซูเราะห์อัลกอซัสเช่นกันครับเป็นดูอาด้วยแล้วก็เป็น จากอายะห์กุรอานด้วยถ้าเมื่อเราอ่านอายะนี้ก็หมายความว่าเราได้อ่านอัลกุรอานหนึ่งวรรคด้วยเช่นกัน ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์แท้จริงข้าพระองค์อยากได้ในความดีที่พระองค์ทรงประทานลงมาให้แก่ข้าพระองค์นะครับ เอ่อเรื่องราวเหล่านี้นะครับผมมักที่จะชอบนำเรียนกับพี่น้องถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์แต่ประวัติศาสตร์ที่มีที่มาที่ไปนะครับ ไม่ได้มีคำว่ากอล่าวากีล่าคนนั้นกล่าวคนนี้พูดโดยที่ไม่มีที่มาที่ไป นะครับฉะนั้นเรื่องเล่าต่างๆนะครับก็ตรวจสอบนะครับดูที่มาที่ไปดังที่ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราว่าอัสลุลกิศอฟีฮาซัลกุรอานครับเรื่องราวที่ดีที่สุดนะครับ ที่ดีที่สุดนั่นก็คือเรื่องราวที่ถูกกล่าวในอัลกุรอานหรือประวัติศาสตร์ซุนอาสนุนซุนนุนซุนนุนซุนนะตุรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและ แบบอย่างที่ดีที่สุดก็คือแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับ ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม พี่น้องกับท่านนบีฮารูนนะครับมูซากับฮารูนนะครับสองคนพี่น้องนะครับเป็นกลุ่มชนเป็นต้น ของกลุ่มชนของบันิอิสราเอลนะครับหรือชาวยะฮูดนะครับ ท่านนบีมูซาครั้งที่ท่านได้เดินทางไปยังดินแดนของชาวมัดยันมัดยันอัคอฮุมมัดยันเนี่ยเป็นดินแดนของนบี ชูเอฟอะลัยฮิสสลามนะครับนบีชูเอฟเป็นนบีท่านหนึ่งนะครับ ชาวเมืองมัดยันนะครับเป็นเมืองเป็นกอรยะเป็นเมืองแล้วก็พบว่ามีอยู่ชายอยู่กลุ่มหนึ่งกำลังตักน้ำมาเลี้ยงปศุสัตว์นะครับ เลี้ยงปศุสัตว์ของพวกเขาแล้วก็มีสตรีสองนางสองคนนะครับสตรีสองคนนั่นก็คือหญิงสาวสวยก็เป็นลูกสาวของท่านนบีนบีชูเอฟนะครับก็นางก็ยืนรอตักน้ำด้วยกับความเป็นคนที่อันธพาลของคนคนกลุ่มนั้นก็คือใช้น้ำบ่อเดียวกัน ก็ไม่สละนะครับไม่ไม่ lady first นะครับก็คือหมายความว่าตัวเองนะครับความก็คือรังแกผู้หญิงสองคนนะครับไม่ยอมให้เธอสองคนนั้นตักน้ำความเป็นอันธพาลการเกี้ยวพาราสีนะครับทำท่าไม่ดีมีร้ายด้วยนะครับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามได้เห็นครับ นะครับพระนบีมูซาก็ได้ช่วยเหลือสตรีสองคนนี้และกลับไปยังพักใต้ร่มไม้ณช่วงเวลานั้นนบีมูซาได้ขอดุอาบทนี้และอัลลอฮ์ก็ตอบรับดุอาของท่าน ด้วยกับการที่สตรีนางหนึ่งจากสองครั้งนั้นได้มาหาท่านและพาท่านมูนบีมูซานั้น ไปพบกับพ่อที่แก่ชราของนางชายชราคนนั้นเอ็นดูท่านนบีมูซามากครับเขาได้ให้ที่พักพิงกับนบีมูซาและก็ยกยกลูกสาวคนหนึ่งให้แต่งงานกับท่าน มาชาอัลลอฮ์นะครับนี่คือสิ่งนี่คือคำกล่าวร็อบบิอินนีลิมาอันซันตะอิลัยมิน ลิมาอันซันตะอิลัยมิลค็อยรุนฟะกีรุน ข้าแด่พระเจ้าของข้าพระองค์แท้จริงข้าพระองค์อยากได้ความดีที่พระองค์ทรงประทานลงมาให้แก่พระองค์เหลือเกิน นะครับอัลลอฮ์ก็ทรงให้กับท่านนบี มูซาอะลัยฮิสสลามสองดูอาเนี่ยพี่น้องครับดูอา แรกลาอิลาฮะอิลลาอันตัสซุบฮานะกะอินนีกุนตุมินัซซอลิมีนนะครับพี่น้องเปิดในซูเราะห์อัลอัมบิยานะ ในอายะที่แปดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็คำกล่าวที่เป็นคำดูอาของคำขอของท่านนบีมูซาที่มีต่ออัลลอฮ์ นะครับในซูเราะห์อัลกอซอสนะครับ อีกดูอาหนึ่งพี่น้องครับเดี๋ยวในช่วงที่สองเนี่ยนะครับเรื่องราวของความรักของท่านบรรดาซอฮาบะห์ที่มีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นข้อคิดอิบรออิบรอก็คือข้อคิดนะครับให้กับเราพี่น้องครับอีกดูอาหนึ่งสั้นๆเลยนะครับ ฟัลลอฮุค็อยรุนฮาฟิซันวะฮุวะอัรฮะมุรรอฮิมีนฟัลลอฮุค็อยรุนฮาฟิซะวะฮุวะ เอาฮาฟิวะฮุวะอัรฮะมุอัรฮะมุรรอฮิมีนดังนั้นอัลลอฮ์ทรงเป็นผู้คุ้มครองที่ดียิ่งและพระองค์เท่านั้นทรงเมตตายิ่งในหมู่ผู้เมตตาทั้งหลายอันนี้ก็เป็นหนึ่งจาก อัลกุรอานนะครับในซูเราะห์ยูซุฟนะครับในซูเราะห์ยูซุฟอายะที่หกสิบ หกสิบสี่ เรื่องราวเหล่านี้อย่างที่นำเรียนครับว่าอัสลัลกิศอฟีฮะซัลกุรอานนะครับเอากะมากอละรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรื่องราวที่ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานนะครับประวัติของนบีบรรดานบียุนอัมบิยะทั้งหลายเรื่องราวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจพี่น้องที่รักของเราครับฉะนั้นวันนี้ หากเรามีความทุกข์ใจ หากว่าเรามีความทุกข์ยากนะครับไอ้ความทุกข์เนี่ยมันจะมาช่วงกลางคืนดึกๆนอนไม่หลับ คนใครที่ นอนไม่หลับเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันทรมานนะ นะครับทรมานมากๆถ้านอนไม่หลับก็ตื่นขึ้นมานะครับ ลุกขึ้นมาอาบน้ำละหมาดอาจจะ กลางคืนสงบดึกๆสงบสงบก็กิยามุลเลลตะฮัจญุดนะครับสักสองรอกาตโดยประมาณหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ทำทีทั้งละ สองรอกาตแล้วก็ให้สลามอย่างเงี้ยหัวใจเราจะมีความสุขมากๆเลยพี่น้องครับฉะนั้นดูอา นั้นเป็นศิลาห์นะครับ เป็นเป็นอาวุธก็ได้นะศิลาห์นะครับตัสซอลาเนี่ยแปลว่าละหมาดนะครับตัสศิลาเนี่ยแปลว่าอาวุธดูอานั้นเป็นอาวุธดูอานั้นเป็น อ่าเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาจะต้องจะต้องนำมาใช้แหละครับนำมาใช้ทั้งหมดชีวิตของเราเนี่ยนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นชีวิตที่ถูกกล่าวว่าอะไรนะครับชีวิตของเราใช้ซะอันนั้นไม่มีไม่มีที่มาที่ไปนะครับไม่มีที่มาที่ไปพี่น้องเคยเห็นนะคัดเอาตัวใหญ่ๆนะครับเวลาขึ้นรถขับรถไปบนทางด่วนชีวิตของเราใช้ซะ ชีวิตของใช้ของเรานะชีวิตของเราคือที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้กับชีวิตของเราร่างกายของเรานะครับ นั่นคืออัลลอฮ์ได้ทรงให้อินนัสศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายาวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอินนัสศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายาวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอย่างที่เราได้อ่านในใน ในดุอาอิฟติตาห์ก่อนที่เราจะ อ่านนะครับเป็นสุนนะของท่านนบีที่เวลาที่เราอ่านนะครับช่วงก่อนที่เราจะอ่านอัลฟาติฮะห์นั่นแหละนะครับในช่วงของละหมาดนะครับ นะครับในส่วนของดุอานะครับคำกล่าวก็คืออินนัสศอลาตีแท้จริง การละหมาดของฉันอินนัสศอลาตีวะนุสุกีว่าการมีชีวิตของฉันนะครับการ ของฉันทั้งหมดนั้นวะวะวะมะฮยาวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิอาลามีนการ ชีวิตของฉันนะครับกุรบานของฉันเลือดเนื้อทั้งหมดของฉันเนี่ยนะครับการตายของฉันการมีชีวิตของฉันนั้น เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างที่เราได้กล่าวอยู่เสมอฉะนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺครับ เวลาที่เรามีความทุกข์ยาก เวลาที่เรามีความทุกข์ใจนะครับหัน พาพึ่งพิงต่อดุอาที่เราร้องขอต่ออัลลอฮฺอัลลอฮฺนั้น ครับเมื่อบ่าวของพระองค์ได้ร้องขอต่อพระองค์พระองค์ก็จะทรงให้หลายท่านอาจจะคิดว่าหรือผมหรือใครก็ตามอาจจะมีช่วงของว่าความคิดบ้างว่าเอออัลลอฮ์ไม่ให้เลย อะไรประมาณนั้นพี่น้องครับอัลลอฮ์ให้นะกับดุอาที่เราขออยู่เสมอ บางครั้งเราขอให้มี ให้มีทรัพย์สินเงินทองอัลลอฮ์ทรงเป็นเจ้าของชีวิตเราพระองค์ผู้ทรงให้เราได้อุบัติขึ้นมาในโลกนี้ นะครับคนคนหนึ่งนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่า ถ้าหากก็ยังเป็นคนจนคนหาเช้ากินค่ำโดยประมาณนี้นะครับยังเป็นคนที่มีความสมถะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ ครับเมื่ออัลลอฮ์ทรงให้เขาร่ำรวยบางครั้ง อุปนิสัยอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ฉะนั้นอัลลอฮ์ก็ให้เป็นแบบนี้แหละแต่อัลลอฮ์ทรงเพิ่มพูนมีลูกหลานที่ดีนะครับเป็นคนที่อามานะเป็นคนที่ดีนะครับ ให้มีความสุขสิ่งอื่นเป็นสิ่งที่ทดแทนนะครับอัลลอฮ์จะทรงให้ครับ บอกว่าเปลี่ยนรถได้นะครับเปลี่ยนบ้านได้เพิ่มได้บ้านช่องทั้งหลายสวยงามแต่นิสัยจะต้องไม่เปลี่ยนนะครับนิสัยจะต้องไม่เปลี่ยนเคยเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นนะครับยิ่งมีทรัพย์สินเงินทองก็ยิ่งเป็นคนที่บริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์อ๋อครับแล้วก็ดูอานะครับที่หลายคนเคยมีเพื่อนของผมคนหนึ่งเคยบอกว่าเขาเป็นคนที่ยากจนนะ คนที่ยากจนเขาขอดุอาต่ออัลลอฮ์บางทีเขารับสกาดบ้างอะไรบ้างนะครับสอนหนังสือ สอนพระดูอีเนี่ยเป็นน้องครับครูพระดูอีเนี่ยเดือนนึงไม่เท่าไหร่หรอกครับสองสามพันบาทนะครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ว่าโอ้อัลลอฮ์ขอให้ฉันเป็นผู้ที่ ขอให้หลังจากที่ฉันเป็นคนที่ขอ รับสกาดมามากแล้วยาอัลลอฮ์ขอพระองค์ได้ทรงเปลี่ยนให้ฉันเป็นผู้ที่เป็นคนที่จ่ายสกาดด้วยเถิดเขาขอดีมากนะ เขาขออยู่อย่างนี้จนกระทั่งเขาก็ไปทำธุรกิจหนึ่ง นะครับอัลลอฮ์ทรงให้เขาได้สมหวังอัลลอฮ์ได้ทรงให้นะครับในสิ่งที่เขาขอเขาเป็นคนที่ทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จแล้วเขาดีใจมากเขาบอกว่านี่คือดูอาที่อัลลอฮ์ทรงให้แล้วเมื่อเขาได้ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ลืมคนยากจนคนขัดสนในหมู่บ้านในตำบลของเขาคนรอบกายของเขาฉะนั้นดูอานั้นเป็นศิลาเป็นอาวุธของผู้ที่ศรัทธาครับเดี๋ยวพักสักครู่นะครับเดี๋ยวพบกับช่วงที่สองนะครับกับยาตีมรับอรุณนะครับพักสักครู่เดียวครับ
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.